ขอกล่าวถึงวิตตสูตรที่3เทวดาทูลถามว่า อะไรหนอเป็นทรัพย์เครื่องปลื้มใจอย่างประเสริฐของคนในโลกนี้ อะไรหนอที่บุคคลประพฤติดีแล้วนำความสุขมาให้ อะไรหนอเป็นรสประสะดีกว่าบรรดารสทั้งหลาย คนมีชีวิตเป็นอยู่อย่างไรนักปราชญ์ทั้งหลายกล่าวว่ามีชีวิตประเสริฐ สำหรับชาวโลกซึ่งต้องการทรัพย์ ถ้ามีกิเลสมากๆมีทรัพย์เท่าไหร่ก็ไม่สุขเพราะฉะนั้นทรัพย์ก็จะไม่ใช่สิ่งที่ทำความปลื้มใจอย่างประเสริฐ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ศรัทธาเป็นทรัพย์เครื่องปลื้มใจอย่างประเสริฐของคนในโลกนี้ ธรรมะที่บุคคลประพฤติดีแล้วนำความสุขมาให้ ความจริงเท่านั้นเป็นรสที่ดี ยิ่งกว่ารสทั้งหลาย คนที่เป็นอยู่ด้วยปัญญานักปราชญ์ทั้งหลายกล่าวว่ามีชีวิตประเสริฐ ที่ว่าความจริงเท่านั้นเป็นรสที่ดียิ่งกว่ารสทั้งหลาย ไม่ถูกหลอก ให้เข้าใจผิดโดยเฉพาะในเรื่องของธรรมะ เป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องสภาพธรรมะที่ตรงตามความเป็นจริงพิสูจน์ได้ ถ้าท่านรู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริงไม่ถูกหลอกลวง เพื่อตรวจสอบกับความรู้สึกจิตใจของท่าน ก็ดีที่เทวดาซึ่งเป็นผู้ที่ มีคุณถึงกับเกิดในกำเนิดสูงเป็นเทวดา เมื่อมีข้อข้องใจใดๆในโลกของเทวดาก็ได้มาทูลถามแทนเรา พระผู้มีพระภาคตรัสตอบอย่างไรก็เป็นความแจ่มแจ้งของบุคคล รุ่นหลังต่อมาที่จะได้อาศัยคำทูลถามของเทวดานั้นด้วย